คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกครั้งนะครับ ผมก็มาอยู่ในเกมโรม่าโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับ ทุกคนวันนี้นะ ก็เมื่อวานนะครับ จะเล่นสัก สองสาม เกมสักหน่อย แต่ก็ไม่รอดนะครับ ทุกคนได้น็อกไปก่อนเลยนะ <laughs> เล่นเกมเดียวแล้วก็เล่นรู้สึกว่าเล่นเกม พี จี ไปนะครับฟีนิกซ์แล้วก็หลับหลับเลยจริงๆนะ เพลียมากๆนะครับ ก็หนีเที่ยวมานะครับทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเจอกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเล่นอยู่ในเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ทุกคนทุนมาห้าร้อย bet สิบห้าไปก่อนนะครับ ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร อันนี้ก็คือ รู้สึกว่ามีคนดู เอฟ ซี หรือมิตรรักนักปั่นนะครับ เขาบอกมานะครับว่าโรม่าช่วงนี้กำลังมาดี ลองเล่นให้ดูหน่อย ก็เลยต้องจัดให้หน่อยแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวจัดให้เป็นนี่แหละครับ เกมนี้เลยนะครับผมดูกันว่าแตกดีจริงหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ ก็ไม่ได้เล่นกันหลายวันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้แจ้งไว้ด้วยนะ <laughs> หายตัวไปแบบเงียบๆ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเที่ยวช่วงสงกรานต์เลยเนี่ย ผมว่าผมไม่ได้เที่ยวแน่นอนนะครับ คนน่าจะเยอะเนาะ เพราะส่วนใหญ่น่าจะไปทะเลน้ำตกอะไรแบบนี้นะครับทุกคน เพราะว่าไปเล่นฉีดน้ำปะแป้งก็ไม่มันแล้วครับ ยุคนี้เนาะ โอเค ไหลไปไหลไป ขวานมาหรือเปล่า ตรวบก็ให้ได้องุ่นนะครับทุกคนลุ้นกวานอีกรอบนึง มาไหม ตวบไปอีกทีมาช่องสาม ไปครับ ตอนนี้ยังอยู่ในเบสสิบห้าอยู่นะครับผม ทุนห้าร้อยของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เล่นสำหรับคนทุนน้อยนะ เล่นทุนไม่มากนะครับช่วงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวใครจะเล่นให้ผมเล่นแบบว่าทุนหนักๆหน่อย เกมอะไรบอกได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นในช่องเศรษฐีดูไบให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากเข้ากลุ่มไลน์กันไว้ด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้ลืมแจ้งก่อน <laughs> คือกลุ่มไลน์มันช้ามากนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนยังไม่ถึงร้อยคนเลย เข้ามากันเรื่อยๆเลยนะ รออยู่นะครับ โมโหอัดเบ็ดสี่สิบห้าเลย แล้วก็เดี๋ยวจะตามเล่นที่ขอมาวันนี้นะ เดี๋ยวอาจจะผมไม่บอกแล้วว่าผมจะเล่นสักกี่เกมนะ เดี๋ยวผมเอาเท่าที่ผมไหวนะครับ เพราะว่าเวลาบอกทีไรเล่นไม่ได้ทุกที <laughs> หลับก่อนตลอดนะครับทุกคนชักปลั๊กเฉย สำหรับใครกลับบ้านกันบ้างเอ่ย มีใครลางานสงกรานต์บ้างเนี่ย น่าจะมีทุกคนนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับผม แอดเองก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วไปเที่ยวมาแล้วนะครับ ไปเที่ยวก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นหลังสงกรานต์ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเล่น เอ่อ สงกรานต์กลับมาน่าจะ ผมน่าจะแจกเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้กลับกันมาพร้อมๆกันเลยดีกว่า ตอนนี้น่าจะยังเที่ยวกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกนะ หลังสงกรานต์เลยดีกว่า รับรอง เดี๋ยวแจ้งกติกาไปทางเพจ Facebook นะครับผมติดตามกันไว้ด้วย ไม่ก็เข้ากลุ่มไลน์กันไว้นะครับ ผมจะมีกลุ่มไลน์กับ Facebook นะครับ แฟนเพจนะ ก็จะแจ้งสอง สองทางนี้นะครับทุกคน หรือไม่ก็ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เสริมไปอีกที กันว่าจะพลาดกันนะครับ ยิ่งเล่นมา ยิ่งเล่นกิจกรรมเยอะยิ่งสนุกนะครับทุกคน ถ้าแจกเนี่ยคือผมได้เตรียมใจเตรียมเงินอะไรไว้แล้วนะครับ ว่าแจกเท่านี้ก็คือแจกจริงๆอ่ะ แต่อยากให้มาร่วมเล่นกิจกรรมสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะได้มองเหมือนสนุกสนานกันไปนะครับผม โอเค โม้ไปโม้มาจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ สามสิบเก้าบาทได้เบ็ดสามสิบครับทุกคน โอเค ได้แจกกันต่อ โอ้โห กวาดต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ ตรวบก็ให้ เฮ้ย องุ่นเต็มช่องไปดิครับ โอ้โห สามสิบสุดท้ายกลับมาเป็นอีกเก้าสิบ เออ เอามีโล่ต่อนะครับทุกคน กวาดมาต่อไหม ดอกนี้ตรวบไปอีกทีมาจนได้ครับ แล้วก็ยังไงครับ แจกกันไหม ตอนนี้เข้า free spin แล้วครับทุกคน แจกกันต่อนะ เออ เอาดิ ห้าฟรี ห้า free game แล้ว เอ้ย องุ่นต่อวะ มา สิบ free game นะครับทุกคน ยี่สิบต่อหรือเปล่า ตรวบก็ให้เรียบร้อย มาลุ้นกันนะครับทุกคน หน้าลายไม่มาโบนัสไม่เข้ามาขอ free spin แล้วกันนะครับทุกคนตันตันไปดิจัดไปลุย โอเคไปลุ้นกันครับ ยี่สิบ free spin นะครับทุกคนออกเริ่มได้ครับ สามสิบสุดท้ายนะครับเนี่ย เอาอย่าค้างไม่ได้นะ โอเคไปต่อครับองุ่นหรือมงกุฎก็มาตรวบก็ให้ไม่มีมาสักตัวได้องุ่นนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็มีโล่ต่อไหมครับ ดอกนี้ไม่มีต่อนะ โอเคไปกันยาวๆนะครับทุกคน ผมกะว่าเมื่อกี้พีชีพแน่นอนนะครับ เหลือสามสิบเก้าสุดท้ายแล้วไม่น่ารอด แต่มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ารอดแล้วได้กำไรมากกำไรน้อย ผมพอดีกว่านะครับ ทุกคนมองมองดูแล้วนะสำหรับที่ผมมาเล่นเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยเฮ้ยผมบอกช่วงเวลาเล่นไปหรือยังครับ แต่ถ้ายังไม่บอกนะ ผมเริ่มเล่นตอนสองทุ่มครึ่งนะครับทุกคน ช่วงเวลานี้ก็คือสองทุ่มครึ่งนะที่ผมเริ่มเล่นเลยนะครับ ผมน่าจะลืมบอกนะ โอ้โหอะไรครับเนี่ยฟรีจริงๆไม่เข้าหน้าลายเลยเฮ้ยมีต่อไหมเนี่ย โอ้โหอะไรครับเนี่ยกวาน ลงมาได้น่ารักมาก โอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ได้มากได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ผมว่ามันจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับทุกคนเพราะว่าทุนเราก็มาห้าร้อยแล้วนะเมื่อกี้เหลือสามสิบ สามสิบเก้าสุดท้ายแล้ว ถ้าอันนี้กลับมาเท่าทุนก็ยังดีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เอาไปต่อเกมอื่นดีกว่านะผมอาจจะเข้ามาผิดจังหวะไม่เหมือนกับคนดูหรือว่า เอฟ ซี ที่บอกผมมาว่ากำลังแตกดีอะไรอย่างนี้เนาะก็มันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนจังหวะใครจังหวะใครจังหวะใครจังหวะมัน <laughs> พูดอะไรครับเนี่ยพูดวนไปวนมาโอเคองุ่นเต็มหน้าครับดอกนี้เจ็ดสิบมา ขอทุนคืนหน่อยเถอะ สี่ร้อยหกสิบแล้ว ยังเหลืออีกสองฟรีเกมนะครับทุกคนเออโล่เต็มช่องไปดิหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ได้กำไรแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เอามาต่อด้วย แจกกันต่อนะครับ มีต่ออีกหรือเปล่าไม่มีต่อแล้วนะครับทุกคนหกร้อยนี่กำไรแค่ร้อยเดียวนะเนี่ย <laughs> โอเค องุ่นต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ว่าไง ตวบก็ให้ โล่มาแทนนะครับ อ่ะขอเจ็ดร้อยได้ไหมอ่ะ อ่ะรอบสุดท้ายนะ ทำไมมันกระตุกกระตุกโอเคได้โล่นะครับทุกคนเอ้ยเจ็ดร้อยครับ เดี๋ยวบอกนะขอแค่นี้เอาให้แค่นี้อ่ะ มีต่อหรือเปล่าไม่มีต่อครับทุกคนโอเคจบแล้วนะครับไม่เป็นไรครับทุกคน โอ้ยยังดีนะครับเนี่ยสามสิบเก้าสุดท้ายนะครับ free spin ช่วยชีวิตนะครับเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าถอนเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับทุกคน กำไรสองร้อยนะครับถ้าเจ็ดร้อยนะ ผมไม่เอาแล้วแหละผมขอบายนะครับไปเกมอื่นดีกว่านะครับทุกคน โอเคเขาแนะนำผมมาผมก็ลองมาเช็คนะครับทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมไม่หยิ่งนะคือใครแนะนำมาผมสนใจหมดเลยนะครับทุกคน โอเคไม่เป็นไรนะครับเจ็ดร้อยสามบาทนะครับทุกคนงวดนี้เอาไปลองเล่นแล้วกันนะครับเจ็ดศูนย์สาม <laughs> เดี๋ยวถ้าว่าถูกมาแบ่งแอดด้วยแล้วกันนะครับอย่างเงียบกันนะโอเคไม่โม้แล้วละกันนะครับทุกคนดีกว่าไม่รอดแล้วก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ยก็ถอนเจ็ดร้อยกำไรสองร้อยนะครับทุกคนเล่นอยู่ในเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับที่เริ่มเล่นเกมนี้นะ เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนถ้าหากว่าใครชอบใจไม่ชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ข่าวสารทางช่องแอดเองนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีเล่นกิจกรรมหลังจากสงกรานต์นะครับกลับกันมาแล้วเตรียมตัวได้เลยนะครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับผมบายครับ